วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพชัดๆนักร้องดัง กระต่าย พรรณนิภา น่ารักสมวัย หลังเจอดราม่า ลุคใหม่โตเกินอายุ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโซเชียล เมื่อไพบูลย์นั้นก็ได้โพสต์เดือด สวนกลับไม่ไว้หน้า หลังเจอชาวเน็ตดราม่า ลุคใหม่ กระต่าย พรรณนิภา ใน MV เพลงใหม่ โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า costume แม่ป้าอีกแล้วกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม แม่ใหญ่ แม่ป้า โอ้ยโยยโยย makeup เอย costume เอยจากนั้นไพบูลย์ก็ได้ตอบกลับว่า ขออนุญาตนะครับ พวกบอกว่าบ่ผ่าน ไม่สวย แม่ป้า ต่างๆ นานา ขอถามแง พวกนึกขีดกลางสร้างประโยชน์อย่างครับ เพลงนี้เราตั้งใจแต่งตัวให้น้องเป็นผู้ใหญ่รอฟอ่างเพลง ดู MV ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเม้นบูลลี่คนอื่น ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านก่อนที่ Facebook กระต่าย พรรณนิภาแฟนเพจนั้นจะได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขออนุญาตเล่าถึงดราม่า ชุด การแต่งหน้า ของเพลงเบอร์เจ็บลึกกระต่าย พรรณนิภา ใน TikTok ที่ว่า makeup ทำให้แก่ ชุดเหมือนแม่ป้า ใช่ครับ เพลงนี้เราตั้งใจให้น้องกระต่าย มีอายุราว30 ขีดกลาง 40 ต้นต้นเป็นหญิงวัยสร้างครอบครัว ที่ผิดหวังในความรัก โดย mood and tone ของเพลงนี้จะออกหม่นหม่นเศร้าเศร้าสูญเสีย มืดดำ ฝากติดตามดู MV เต็มด้วยนะครับวันที่ 14 เดือนมีนาคม นี่ 17.00 นิ้ว เจ็บลึก แน่นอน ดูตัวอย่าง https ยาว 2b ทับกลาย 4n 83 b 6 i และวันนี้เราจะพาทุกท่านมา เปิดภาพชัดๆ นักร้องดัง กระต่าย พรรณนิภา น่ารักสมวัย หลังเจอดราม่า ลุคใหม่โตเกินอายุ งานนี้ กระต่าย พรรณนิภา จะน่ารักสดใสขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลย